วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่า เทศบาลนครอุบลราชธานีได้ดำเนินการติดตั้งเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะ นวัตกรรมสู่ smart city เมืองอัจฉริยะ ดูแลความปลอดภัยในชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งคุณสมบัติของเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะจะรับแจ้งเหตุฉุกเฉินคำร้องทั่วไป โดยมีเจ้าหน้าที่สื่อสารกับประชาชนผ่านวิดีโอคอล ประกาศเสียงตามสายสาธารณะ แจ้งข่าวประชาชน ระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะผ่านกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เอ ไอ Analytical ซึ่งเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะติดตั้ง สิบ จุดนำร่อง ประกอบด้วย หนึ่ง สถานี เอ็ม เจ็ด ตลาดใหญ่ สอง หน้าศาลหลักเมือง สาม หน้าเรือนจำอุบลราชธานี สี่ สวนสาธารณะห้วยม่วง ห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏ หก วัดพระธาตุหนองบัว เจ็ด หน้าห้างสรรพสินค้าสุนี แปด หน้าไปรษณีย์ห้วยวังนอง เก้า หน้าโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี และ สิบ หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวว่า เนื่องจากมีเหตุการณ์ต่างๆในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีที่เกิดขึ้นกรณีมีเหตุร้ายแรง ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีจึงเห็นความสำคัญ จึงได้ดำเนินการต่อยอดในเรื่องของกล้องวงจรปิด โดยมีการติดตั้งเสาอัจฉริยะดูแลความปลอดภัยในชุมชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวน สิบ เสา ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อนำร่องแก้ปัญหา และระงับเหตุได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ในการแจ้งเหตุฉุกเฉิน แจ้งเหตุสาธารณภัย ร้องทุกข์ทั่วไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวิธีการใช้งานนั้นง่ายมาก โดยการกดปุ่มที่เสาเพื่อแจ้งเหตุ จากนั้นก็รอสัญญาณตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ โดยให้ยืนห่างจากเสาประมาณ หนึ่ง เมตร งดแจ้งเหตุเล่น เพราะอาจจะมีความผิดตามกฎหมาย สำหรับขั้นตอนในการขอภาพ ผู้ขอใช้บริการจะต้องกรอกแบบฟอร์ม ขอดูภาพกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ต่อเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เพื่อตรวจสอบข้อมูลกล้อง สำรวจข้อมูล เสร็จสิ้นขั้นตอน
ก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะ แล้วก็สามารถใกล้ชิดในการ เห็นเหตุต่างๆนะคะ ก็สามารถกดแจ้งได้เลย ซึ่งเรามีหลายช่องทางมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถแจ้งเหตุเผชิญหน้าได้เลยทันทีนะคะ
ครับท่านนายกครับจากที่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับที่มันเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย ผู้ที่มาร้องเรียนหรือผ่านระบบ นี้เนี่ยจะมีขั้นตอนทำยังไงบ้างต้องไปแจ้งความก่อนไหมหรือยังไงก่อน
มีค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ มีเหตุคู่กรณีนะคะ ก็จะต้องมีการไปแจ้ง แจ้ง แจ้งบันทึกหรือแจ้งความไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หลายๆเคสก็คือตำรวจเองนะคะ เป็นคนพามาหรือเป็นคนมาขอดู ซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
ในกรณีเอกชนหรือประประชาชนจะมาขอใช้บริการเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆของตัวเองหรือของคนเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้เนี่ยมีข้อห้ามหรือว่าจะต้องปฏิบัติยังไง
ค่ะ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามค่ะ สามารถมาแจ้งได้เลยนะคะ ก็ขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอเบอร์โทรเพื่ออิงข้อมูล เผื่อมีการติดต่อกลับหรือการสอบถามข้อเท็จจริงค่ะ
เสาแจ้งเหตุนี้ได้ไอเดียมาจากไหนครับ
แล้วให้
ก็มีการเห็น เห็นที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็เห็นคล้ายๆกันที่พัทยานะคะ ก็เขาจะวางตามจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆ คนเยอะๆนะคะ ก็เห็นแล้วก็สามารถแจ้ง แจ้งได้อย่างง่ายดาย ง่ายนะคะ สะดวกอย่างเงี้ยค่ะ รวดเร็วค่ะ
ให้ท่านนายกได้แจ้งเตือนบางบางทีมีกลุ่มที่ว่าแจ้งเหตุลวงอะไรพวกนี้นะครับ
มีค่ะ แล้วก็เด็กๆนะคะ เราก็จะมีป้ายนะคะ เพื่อ เพื่อ เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าห้ามกดเล่นนะคะ ก็มีค่ะ
หรือว่าแจ้งเหตุที่ไม่ใช่เหตุจริงอะไรพวกนี้ก็มีครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ตรวจสอบ แล้วกล้องก็จะเห็นนะคะ กล้องจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สองด้านทั้งหมดนะคะ